และนี่คือปาร์ตี้มื้อเย็นของเรากันนะครับ อิ่มอร่อย happy กับวันนี้ที่ฟูจิแน่นอน เย้ แต่เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือโจรสลัดกันก่อนนะครับ ใช้เวลานานไหมพี่
ประมาณสามชั่วโมง
สามเลยเหรอ
ครับผมไกลครับไกล
เอางั้นหลับยาวๆเอางั้นหลับยาวๆครับ อ้าวโตเกียวนะครับทุกคนข้างล่าง ลูกหนึ่งอายุยืนขึ้น เจ็ด ปี สภาพอากาศไม่มีผลต่อการท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะทุกคน นี่ครับหุบเขากำมะถันอยู่ข้างล่างทุกคน แต่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศแบบสลัวโมซัว อึมตะคึมมีอุ้ยทุกคนครับ สวรรค์ของผมอยู่นี่แล้ว โอ้ตาลาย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 ของโปรดของโปรดของโปรดมิสเตอร์ฟูจิครับทุกคนฟูจิ Mountain นะครับเราจะเห็นวิวจากบ้านพักของเราออกมาเห็นฟูจิเต็มๆแบบนี้เลยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของมัทฉะชาเขียวที่เต็มไปด้วยความพิถีพิถันนะครับ ขอแนะนำโอชะมัทฉะแท้เกรดพิธี ชาเขียวนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านกระบวนการผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี เพื่อรับประกันความปลอดภัยในทุกขั้นตอน พร้อมทั้งยังมีการจดแจ้ง อย. อย่างถูกต้องมั่นใจได้ว่าคุณจะได้รับมัทฉะคุณภาพเยี่ยมส่งตรงถึงมือ ทุกคนที่รักสุขภาพโดยแท้จริง ให้คุณได้ดื่มด่ำกับรสชาติของมัทฉะแท้ของเรา โอชะ มัทฉะแท้เกรดพิธีนำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ช่วงนี้ก็มี flash sale ลดราคาเป็นพิเศษ ปักตะกร้าให้แล้วไปกดเลือกได้เลย โอชะ มัทฉะพรีเมียมนำเข้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับทุกคนครับ ออกเดินทางกันอีกครั้งนะครับกับ billtogether ในครั้งนี้นะครับ ตอนนี้บิวอยู่กันที่สนามบินสุวรรณภูมินะทุกคน เรากำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะครับ กับทริป Private สุด Exclusive นะ ที่ผมพาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็พ่อตาแม่ยายนะ ทริปสวนั่นเอง แต่ครั้งนี้ผมจะไปกัน แปด คน แล้วก็ไปกันแบบ private group นะทุกคน ในราคาคนละ สี่หมื่น ย้ำครับ สี่หมื่น แน่นอนครับจำไม่ผิดครับในราคานี้ แล้วก็ไปกับสายการบินที่เป็น full service ด้วยนะ ไม่ใช่ low cost นะทุกคน เดี๋ยวไปดูนะครับว่าในทริปนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนในโตเกียวฟูจิทริปท่องเที่ยวสายสวที่ทุกคนสามารถทำตามผมได้เลยนะ ไม่เหนื่อย ไม่ต้องทำตามโปรแกรมทัวร์เราไปเที่ยวในจุดที่เราต้องการนะครับทุกคนแบบ unseen และ private ในราคานี้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบินอะไรนะ ตามกันมาเลยครับ และในการเดินทางของเราในครั้งนี้นะครับที่บอกว่าเรามาสายการบินอะไรนั้นเราใช้บริการของไทยแอร์เวย์นะทุกคนการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าในราคาตั๋วที่เราได้มาคนละ สองหมื่น นิดๆนะทุกคนในช่วงต้นตุลานี้นะคนราคาบัตรดีมาก เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าบริการ full service ของการบินไทยที่เรากำลังจะไปเช็คอินนี้ดีแค่ไหนอาหารการกินบนเครื่องบินเป็นอย่างไรตามกันมาให้ได้นะครับกับทริปนี้ Let's go.
ทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินของการบินไทยนะทุกคน บินตรงจากสุวรรณภูมิสู่นาริตะนะทุกคน เที่ยวบินของเราคือ ที จี หกสี่ศูนย์ นะทุกคนเป็น Airbus เอ สามห้าศูนย์ เก้าร้อย นะ เครื่องใหม่ของ ที จี ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเช็คอินแล้วจะรวดเร็วแค่ไหน สายการบินจะเป็นอย่างไร ดีหรือไม่ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันนะครับ Private Trip กับ billtogether และครอบครัว เย้ กำลังรอขึ้นเครื่องนะครับทุกคน สัมภาษณ์ผู้ปกครองผมนิดนึง ไปญี่ปุ่นอยากไปทำอะไรบ้างครับ
ก็ถึงเที่ยว
อยากกินอะไรบ้าง
ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่าง ไม่ได้ออกนอกประเทศในรอบกี่ปี ล่าสุดไปไหนมา
ล่าสุดไป
เวียดนามปะ
เวียดนามใช่ใช่
ตั้งแต่โควิดแล้วเวียดนามแล้วก็มาทริปญี่ปุ่นนี่แล้วนะครับทุกคน นี่นะครับอย่างที่บอกนะครับทริปนี้ผู้สูงวัยโดยเฉพาะ เดินน้อยๆ กินเยอะๆ ขึ้นรถถ่ายรูป ขึ้นรถถ่ายรูป เดี๋ยวไปดูนะครับว่าทริปนี้จะสนุกสนานแค่ไหน เตรียมขามาดีไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย ทุกคนครับแล้วเราก็ถึงสนามบินนาริตะเรียบร้อยนะครับ flight ของเรา delay ไปชั่วโมงกว่านะการบินไทยก็มี delay flight นะทุกคนโอเคครับทุกคนเราถึงสนามบินนาริตะเรียบร้อย และสถานีต่อไปผมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ฮาโกเนะนะทุกคนไปกินไข่ดำไปล่องเรือโจรสลัดกันนะครับแล้วก็ไปนอนที่คาวาฟูจิโกะนะครับก่อนเดินทางก็แวะเติมเสบียงกันสักเล็กน้อยนะทุกคนเราอยู่ในตัว airport นะทุกคนที่นาริตะนะเราก็มาแวะร้านมินิมาร์ทเล็กๆตรงนี้นะ ซื้อข้าวของนะไปทานบนรถตู้กันนะครับทุกคนวันนี้อย่างที่บอกนะครับเราเป็น private group นะทุกคนเดินทางอิสระอยากไปไหนไปพักที่ไหนพักจอดที่ไหนจอด อยากจะแวะที่ไหนแวะเดี๋ยวไปดูว่าสนุกสนานแค่ไหนนะทุกคนพาผู้สูงวัยคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายมาเที่ยวแบบบิวได้เลยนะครับลอกแผนลอกการบ้านและราคาไม่แพงอย่างที่คิดกับ private group นะทั้งหมด สี่หมื่น นิดๆบินการบินไทยได้ทุกคน ทุกคนครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในมินิมาร์ทของญี่ปุ่นนะทุกคนเราจะมีเครื่องดื่มร้อนและเย็นดูยังไงนะมาดูกันเครื่องดื่มร้อนมันจะเป็นป้ายสีแดง hot อันเนี้ยร้อนนะทุกคนจับแล้วอุ่นๆข้างล่างคือโคเย็นสีน้ำเงินนะดูได้เลยนะครับบางทีมันไม่ใช่มีภาษาอังกฤษนะทุกคนก็หยิบเอาได้เลยนะครับสีน้ำเงินคือเย็นสีแดงคือร้อนนะครับเครื่องดื่มมินิมาร์ทที่นี่ดีอย่างนะทุกคนมีอาหารการกินเยอะพร้อมสำเร็จรูปมากมายนะแล้วก็รสชาติใช้ได้นะทุกคนไม่ขี้เหร่นะนี่เทียบเลยแซนด์วงแซนด์วิชไปครับเดี๋ยวไปเติมเสบียงแล้วก็เดินทางกันได้เลยครับ ทุกคนครับเรากำลังจะเดินไปขึ้นรถตู้ที่เราเช่าไว้นะครับพร้อมคนขับคนไทยนะพูดภาษาไทยได้นะทุกคนแล้วก็รวมเป็นไกด์ให้เราด้วยนะในทริปนี้เดี๋ยวไปดูรถตู้กันครับว่าหน้าตาจะเป็นอย่างไรโชเฟอร์ของเราวันนี้ชื่อพี่น้ำนะทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลย อากาศเป็นไงบ้าง
เออ เย็นสบายนะครับ
สบายมากแต่ก็ไม่ได้เย็นมากใช่ไหม
ใช่ครับ ก็มีเหงื่อออกนิดๆนะครับสำหรับคนที่มา
เหงื่อออกเพราะเราไปวิ่งหรือเปล่า
มั้งครับ
<laughs> แล้วตุนอะไรมาใน Family Mart เมื่อกี้นี้
เออไปซื้ออาหารทานเล่นก่อนกินข้าว
ระหว่างรอพี่เขาไปเอารถนะครับทริปของเราวันนี้เราจะไปที่ฮาโกเน่นะครับไปล่องเรือโจรสลัดไปกินไข่ดำบนภูเขาไฟนะต่อด้วยไปนอนที่คาวาฟูจิโกะกันนะครับวันนี้ทริปกันยาวๆนะวันนี้เต็มที่เลยเดี๋ยวเจอกันครับ ทุกคนครับและนี่ก็คือรถในทริปของเราในการเดินทางทั้งหมดในทริปนี้โตเกียวฟูจิห้าวันสามคืนนะครับอันนี้ก็เอาครับเดี๋ยวยกกระเป๋าขึ้นเลย เรียบร้อยครับขึ้นรถแล้วนะครับเตรียมออกเดินทางสู่ฮาโกเน่ใช้เวลานานไหมพี่
ประมาณสามชั่วโมงครับ
สามเลยเหรอ
ครับผมไกลครับไกล
เอางั้นหลับยาวๆเอางั้นหลับยาวๆครับอันนี้เป็นพี่โชเฟอร์เป็นพี่ไกด์เป็นคนขับรถเป็นทุกอย่างในทริปนี้ให้เรานะทุกคน
สวัสดีครับ
ถ้ามาโตเกียวมาฟูจิมาอะไรอยากเป็น private trip นี่จ้างพี่นางเลยนี่เดี๋ยวเขาจัดการให้หมดเลยนะครับในราคากันเองมากๆไม่แพงนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูวิวนะครับระหว่างทางและถึงปลายทางจะเป็นอย่างไรสามชั่วโมงจากนาริตะเข้าโตเกียวชั่วโมงหนึ่งจากโตเกียวไปฮาโกเนะอีกสองชั่วโมงยาวๆครับวันนี้เดี๋ยวเจอกันนะครับขอหลับก่อนง่วง เราขับรถมาสักพักนะทุกคนครับเราก็เข้าชานเมืองของโตเกียวแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะผ่านสะพานสายรุ้งผ่านโตเกียวดิสนีย์แลนด์นะครับทุกคนแล้วก็มุ่งหน้าสู่ ฮาโกเน่กันนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศระหว่างทางไปก่อนเนาะ บ้านเมืองเขาสวยนะและสะอาดตึกราบ้านช่องก็เป็นระเบียบเรียบร้อย นี่บนทางด่วนรถไม่ติดเลยนะ เสียอย่างเดียวครึ้มไปหน่อยอากาศไม่ค่อยดีเมฆเยอะสงสัยจะไม่เห็นมิสเตอร์ฟูจิในวันนี้นะครับทุกคน เรียบร้อยนะครับทุกคนเราข้ามสะพานโกลเด้นเกตกันเรียบร้อยนะครับที่นี่ ดูวิวจากสะพานนะทุกคนนี่ อ่าวโตเกียวนะครับทุกคนข้างล่าง Rainbow Bridge อีกแลนด์มาร์คหนึ่งของโตเกียวนะทุกคน คนครับตึกนี้ที่เราเห็นนะในกระจกนี้นี่คือตึกชิบูย่าสกายสามหกศูนย์ทุกคนบนยอดก็จะเป็นจุดชมวิว สามร้อยหกสิบองศานะทุกคนขึ้นไปชมวิวกันได้นะตรงชิบูย่าตรงนี้นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งแลนด์มาร์คใหม่ของโตเกียวนะทุกคน นะครับชิบูย่าสาม ทุกคนครับเราอยู่ที่จุดพักรถนะทุกคนแล้วก็เห็นรถจอดเรียงรายมากมายทุกคนเห็นบางคันก็กทแปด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 บางคันก็เก้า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 อยากรู้ไหมครับราคากทที่นี่แพงหรือไม่ถ้าพูดถึงเรื่องกทรถที่ญี่ปุ่นตรงนี้ราคาเก้าตัวเดียวหรือเก้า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 หรือเก้าสี่ตัวเพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยเลยนะครับราคาเพียง ห้าพัน เยนเท่านั้นเลยครับอยากได้เลขอะไรไปบอกขนส่งเลยครับจ่าย ห้าพัน เยนเดี๋ยวเขาจัดให้หรืออยากได้เลข random ก็ฟรีครับทุกคนที่ญี่ปุ่นเขาไม่บ้าตัวเลขเหมือนบ้านเรานะครับและนี่ก็คือความพิเศษของตัวเลขที่ญี่ปุ่นถูกมากจ่าย ห้าพัน ได้แล้วจบ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีขึ้นเรือโจรสลัดนะครับโทเกนไดนะครับและสถานีนี้ก็จะมีตัวกระเช้านี่นะครับ ropeway ขึ้นไปโอดาวารินะครับภูเขาปีศาจน้ำพุร้อนไข่ดำนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราจะไปล่องเรือโจรสลัดกันก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นไปภูเขาไฟโอดาวาริอีกทีนึงนะครับไป เดี๋ยวตามดูมานะครับไปซื้อตั๋วกันก่อนนะทางนี้ทางนี้ทางนี้ มีฮาโกเน่ Ropeway Sightseeing Cruise นะครับนี่เราจะมาตัวนี้เลยฮาโกเน่ Sightseeing Cruise ในตัวอาคารนะครับก็จะมี office ticket อยู่ตรงนี้นะฮาโกเน่ Sightseeing Cruise ลงไปข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบก่อนก็จะมีรอบเที่ยงสี่สิบบ่ายโมงสิบห้าบ่ายโมงห้าสิบห้านะทุกคนมีเรือสามลำนะ Queen Ashinoko Victory แล้วก็ Royal Second นะครับทุกคนนี่อ่ะไปครับ เดี๋ยวเราลงไปซื้อรอบตัวไม่รู้จะทันป่ะนะเที่ยงสี่สิบตอนนี้มันเที่ยงสามสิบเจ็ดแล้วไม่รู้ทันหรือเปล่าเดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าครับไม่งั้นก็ต้องไปบ่ายโมงสิบห้านะทุกคนโทเกนไดวิว restaurant อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนแล้วก็ฮาโกเน่ Sightseeing ลงไปข้างล่างไป เราได้ตั๋วเรียบร้อยนะครับทุกคนผู้ใหญ่เจ็ดเด็กหนึ่งนะในราคา เก้าพัน เดี๋ยวเราไปรอบขึ้นเรือตอนบ่ายโมงสิบห้านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันครับ ทุกคนครับตรงนี้เป็นตารางการเดินเรือของที่นี่นะครับเริ่มรอบแรกเก้าโมงครึ่งนะครับแล้วรอบสุดท้ายห้าโมงเย็นนะครับทุกคนอย่ามาเลทหรือมาเกินเวลานี้นะไม่ได้ขึ้นเรือนะครับ ทุกคนเราขึ้นมาอยู่บนเรือแล้ว เราเป็นราชาโจรสลัดแล้ว เราไปหาวันพีซกัน
ราชาโจรสลัด
ทุกคนครับตอนนี้คือบริเวณท้ายเรือนะครับ เรายังไม่ออกจากฝั่งนะทุกคนเรายังไม่เข้าสู่แกรนด์ไลน์นะทุกคน เราอยู่ตรงนี้นะทุกคนถ้ามองไปตรงนี้แพนตามมือผมไปเลยนะครับฟึบเราจะเห็นบรรยากาศของฟูจิได้เต็มตานะ ในวันบรรยากาศที่อากาศดีๆนะ จะเห็นเป็นมิสเตอร์ฟูจิฟึบอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคน บริเวณเขานี้อาจจะบังไปนิดนึง แต่ผ่านรถจะเห็นปุ๊บอย่างนี้เลย ไม่รู้ว่านี้จะมีโชคหรือเปล่านะที่จะได้เห็นมิสเตอร์ฟูจิตรงนี้นะ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เราสิ้นสุดการเดินทางแกรนด์ไลน์เรียบร้อยนะครับ กับเรือโจรสลัดที่ทะเลสาบอาชิตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆครับทุกคนบรรยากาศดีสุดๆ แนะนำนะครับทุกคนที่มาเที่ยวฮาโกเน่ห้ามพลาดสิ่งนี้เด็ดขาดนะครับ หรือเมื่อที่มีพาสฮาโกเน่มานะครับสองวันก็ต้องมาให้ได้นะครับ แล้วก็ไปขึ้นโรปเวย์ไปกินไข่ดำกันต่อนะ เดี๋ยวสถานีต่อไปเราจะพาทุกคนไปกินไข่ดำบนหุบเขาไฟนรก เย้ กินไข่ดำอายุยืนเจ็ดปี let's go ทุกคนครับเราอยู่ที่ภูเขาไฟโอวาคูดานีเรียบร้อยนะครับ เรามากินไข่ดำข้างบนนั้นนี่เราเดินเข้ามาเลยนะครับในร้านซิลเนียด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ข้างๆนี้นะเรามาซื้อไข่ดำไข่ดำอยู่ตรงไหนนั้น อยู่ตรงนี้เลยทุกคนนี่นี่นี่เลยเขาจะใส่ถุงไว้อย่างนี้นะครับถุงหนึ่งมีห้าลูกราคาห้าร้อยเยนเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วไปทานที่โต๊ะนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่านะตรงนี้เลยถุงหนึ่งราคาห้าร้อยเรามี หนึ่งพัน ซื้อได้สองถุงลูกหนึ่งอายุยืนขึ้นเจ็ดปี <laughs> เป็นกิมมิคของที่นี่นะครับในการเชิญชวนทุกคนมามาเยี่ยมมาชมสถานที่แห่งนี้นะครับเป็นกิมมิคนะแต่ละถ้าเชื่อก็เจ็ดปีตามนั้นเลยเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าไข่ข้างนอกดำข้างในจะขาวรสชาติเป็นอย่างไรมีกลิ่นกำมะถันไหมเดี๋ยวติดตามกันให้ได้นะครับนี่คือไข่ดำนะครับจัดไปจัดไปมาลองดูแล้วเราก็มานั่งกินข้าวที่ร้านข้างๆนี้นะทุกคนได้ไข่ต้มแล้วทุกคนครับบริเวณดูสภาพอากาศบนโอวาคูดานี้นะครับดูบรรยากาศมีละอองฝนนิดๆนะครับแล้วดูบรรยากาศหมอกลงจัดมากทุกคนเรามองไม่เห็นเลยนะครับว่าตรงไหนเป็นหุบเขาอะไรยังไง นี่ครับตรงนั้นเป็นจุดซื้อของฝาก souvenir นะครับแล้วก็จุดขึ้นลงของ rope ไอตัวกระเช้านะทุกคนอยู่ตรงนี้นะมองไม่เห็นอะไรเลยครับขาวหมดดูฝั่งนี้นะทุกคนควันพวยพุ่งของภูเขาไฟก็ไม่เห็นนะทุกคนอยู่ตรงนี้บริเวณลานจอดรถทางขวามือมองแทบไม่เห็นรถนะทุกคนบรรยากาศบนท้องฟ้าทุกคนโอ้โหขาวโพลนไปหมดเลยครับทุกคนตรงนี้วันนี้อากาศไม่เป็นใจนะทุกคนปกติอยู่บนโอวาคุดานิตรงนี้ก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจินะวันนี้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นนะทุกคนเราก็มาดูแผงป้ายตรงนี้แทนนะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพยายามเดินลงไปดูข้างล่างให้นะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างร้านขายของฝาก souvenir ตรงนี้คนแน่นแล้วก็รูปโลโก้ไข่ดำตรงนี้ก็ยังคนถ่ายรูปเนืองแน่นเหมือนเดิมนะนี่สภาพอากาศไม่มีผลต่อการท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะทุกคนนี่ครับหุบเขากำมะถันอยู่ข้างล่างทุกคนแต่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมบรรยากาศแบบสลัวโมซัวอึมตะคึมมีแต่เห็นมีกองกำมะถันโพยพุ่งตรงนั้นอยู่เล็กน้อยนะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอ่าร่องรอยกำมะถันโพยพุ่งอยู่ตรงนี้อยู่เล็กน้อยนะครับพุดๆขึ้นมานะครับแต่ข้างล่างมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับหุบเขานรกโอวาคุดานิที่ตรงนี้นะทุกคนเอาเนาะมาถึงแล้วนะครับแต่บรรยากาศอาจจะไม่เอื้ออำนวยก็ถ่ายได้เท่าที่ถ่ายนะทุกคนนี่บรรยากาศเขาเป็นอย่างนี้นะก็จะเป็นภูเขาไฟที่ดับไปเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนะครับแล้วก็จะมีแก๊สกำมะถันที่ลอยพวยพุ่งขึ้นมาตลอดเวลานะครับปัจจุบันแต่นักท่องเที่ยวยังเยอะเหมือนเดิมนะครับมาเที่ยวที่ฮาโกเน่จริงๆฮาโกเน่มาเที่ยวได้ทุกทุกช่วงอากาศนะจะร้อนหนาวเย็นบรรยากาศดีคนแน่นเนืองแน่นเหมือนเดิมเพราะเป็นสถานที่ฮอตฮิตเป็นบริเวณพักตากอากาศของชาวญี่ปุ่นนะครับที่มาพักแถวนี้นะโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนไปถ่ายรูปกับไข่ดำแล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวให้เรียบร้อยแล้วก็ move สู่คาวาฟูจิโกะนะครับไปทะเลสาบแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ไปพักที่นั่นแล้วจะได้เห็นอะไรเห็นฟูจิไหมหรือจะเห็นแค่ทะเลสาบเดี๋ยวเราจะเลยไปช้อปปิ้งที่โกเตมบะพรีเมียมเอาท์เลทด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนเรามานั่งทานกินข้าวกันแล้วเรามาแกะไข่ดำกันนี่ไข่ดำของเรานี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนี่ในนี้ก็จะมีเกลือมาให้ซองหนึ่งนะเขาบอกเกลือนี้โคตรเค็มนี่คือหน้าตาไข่ดำครับทุกคนเห็นไหมจะมีขาวๆดำๆนะทุกคนนี่เรียบร้อยครับข้างในเป็นสีขาวนะทุกคน
เจ็ดปี
งำอร่อยไหมแต่ไข่เขาปอกง่ายมากทุกคนกำลังอุ่นๆเลยเนี่ยเหมือนเพิ่งต้มเมื่อกี้นี่เลยอ่าโชว์ก่อนอ่าข้าวแกงกะหรี่ อันนี้ก็คือไข่ต้มนะครับไข่ต้มไข่ต้มบ้านเรานี่แหละเหมือนกันแหละเดี๋ยวลองแม็กกี้ดิอร่อยไหมเหยาะไหม อืม ขออนุญาตไปเคลียร์กันก่อนนะเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับว่าดีไม่ดีอร่อยไม่อร่อยอย่างไรนะจ๊ะ ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่คาวาฟูจิโกะเรียบร้อยนะครับเรากำลังมาช็อปของเข้าบ้านพักกันนะครับอยู่ที่โอกิโนะนะครับสาขาใหญ่ที่คาวาฟูจิโกะนี่เลยเดี๋ยวไปดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้นะครับไป let's go ก็จะมีพวกเบเกอรี่นะครับทุกคนสตรอเบอรี่นะครับอาหงอาหารนี่ยากิโซบะไส้กรอกซูชงซูชิโอ้โหน่ากินมากๆเลยเพียบเลยครับทุกคนครับอูด้งอูเด้งนะข้าวหน้าต่างๆในนี้มีเยอะเลย นี่นะครับเมนูเพียบเลยมีทั้งของสดของอาหารสดใหม่ทานได้เลยหรือจะเอาไปปรุงนะหรือบ้านไทยมีเตาป้งเตาปิ้งเตาย่างนะมีกุ้งมีกุ้งมีหอยเชลล์โอตาเตะอยู่ตรงนี้เพียบเลยครับทุกคนเอ้ยทุกคนครับสวรรค์ของผมอยู่นี่แล้วเพียบเลยทุกคนเพียบเลยเพียบเพียบดูโอ้โห มีทุกสีทุก color ดูเพียบเพียบ มีคิรินอาซาฮีมีทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดเลยทุกคน บัตรเบิดมีทุกอันเนี่ยทุกคนโอ้ตาลาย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 ของโปรดของโปรดของโปรด มีเพียบเลยนะคิลงคิรินนี่มีหมดเลยซัปโปโลซัปโปโรพรีมงพรีเมียม โอ้ยตาลายราคาก็ไม่แรงมากนะเดี๋ยวขอให้ดูราคาอ่ะอาซาฮีห้าแพ็คเนี่ย หนึ่งพัน ก็สองร้อยช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตกันแบบถล่มทลายเหมือนย้ายเข้าบ้านใหม่ถามตะกร้าใหญ่ๆทุกคนเหมือนเรากำลังจะย้ายบ้านใหม่ <laughs> อยู่คืนเดียวพรุ่งนี้ย้ายไปโตเกียวแล้วครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับว่าบ้านพักของเรา Airbnb ที่เห็นวิวฟูจิมีอ่างจากุชิจะสวยงามตรงปกแค่ไหนตามกับวิวกันมานะครับ Let's go ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพักเราเรียบร้อยนะครับเป็น Airbnb นะครับเป็นตึกขนาดสามชั้นทุกคนและนี่คือปาร์ตี้มื้อเย็นของเรากันนะครับนี่อยู่บนนี้เลยเราอยู่ที่นี่เพียงหนึ่งวันแต่เราจัดอาหารโต๊ะนี้มาเหมือนเราอยู่ที่นี่ห้าวันนะทุกคนเราอยู่กันแปดคนนะบ้านหลังนี้อำนวยความสะดวกให้เราได้อย่างเต็มที่สบายสบายชิวๆเดี๋ยวเรามาทานกันนะครับทุกคนตรงนี้อิ่มอร่อย happy กับวันนี้ที่ฟูจิแน่นอนเย้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ กับวันที่ สอง ของทริปโตเกียวฟูจิ ห้า วัน สาม คืนแบบ Exclusive นะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านพักนะครับ Airbnb นะครับ นี่แหละครับมิไรมิสเตอร์ฟูจิเนเชอรัลนะครับ นี่นะครับ นี่คือป้ายที่พักของเรานะ ทั้งตึกนี้นะครับเป็นของเรานี่เลย สูงยาวขึ้นไปเลยนะครับ มีทั้งหมด สาม ชั้นนะครับผม ชั้น หนึ่ง เป็นห้องนอน สาม ห้อง ชั้น สอง เป็นที่ living room ห้องครัวนะครับ แล้วชั้น สาม ก็คือดาดฟ้านะแล้วก็มีอ่างจากุชินะครับ อยากรู้ทำไมเราจองที่นี่ถูกไหมครับ ฝั่งตรงกันข้ามของเรานะ ดูนะฟืบนี่คือมูมิสเตอร์ฟูจิครับทุกคนฟูจิ Mountain นะครับ เราจะเห็นวิวจากบ้านพักของเราออกมาเห็นฟูจิเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ที่คาวาฟูจิโกะนะทุกคนนี่เห็นแบบนี้เลย แต่วันนี้ฟูจิของเราขี้อายนิดนึงนะ เมฆค่อนข้างเยอะนะครับ ปิดด้านบนนะ แต่ก็เห็นฐานอยู่นะทุกคน นี่คือบรรยากาศของหน้าที่พักของเรานะครับ ที่มิไรฟูจิเนเชอรัลนะทุกคน บ้านพักตอนนี้มีทั้งหมด สาม หลังนะ อันนี้คือหลังที่ หนึ่ง ส่วนบ้านหลังที่ สอง จะคือมิไรฟูจิเทดิ ครับ ส่วนที่ สาม ก็คือมิไรฟูจิ เอสนะครับ บ้าน สาม หลังมี สาม ชื่อนะ ติดต่อขอพักได้นะครับ เป็น Airbnb นะ มี สาม หลังนะ วันธรรมดาคืนละ หมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทนะทุกคน ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็จะขึ้นไปเกือบ สองหมื่น นะทุกคน แต่บ้านหลังนี้นอนได้เยอะมาก สิบ กว่าคนขึ้นน่ะ ห้องนึงมีเตียง สาม เตียง สบายๆเลย มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพียบพร้อม ห้องน้ำดี จากุชชี่ดี มีแก้ว มีอุปกรณ์ทำครัวให้เสร็จสรรพนะ ข้างบนสามารถทำบาร์บีคิวได้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมหมุนให้รอบหนึ่งจืดอ่า ข้างหลังเป็นฟูจินะครับมิสเตอร์ฟูจิวันนี้เมฆค่อนข้างเยอะนะครับ บรรยากาศช่วงต้นตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกคนอ่าฮะอันนี้คือคือทั้งหมดของที่พักที่เรานอนกันเมื่อคืนนะครับมิไรฟูจิเนเชอรัลนะครับเพื่อนๆสามารถตามรอยนะครับมาได้เลยนะที่นี่เป็น Airbnb นะกดเลือกกดจองผ่าน Airbnb ได้เลยนะครับ สวยงามดีราคาคุ้มค่านะครับ นอนกันเยอะๆที่นี่เยี่ยมเลยนะครับ แนะนำถ้าเพื่อนๆไปนอนที่ Lake คาวาฟูจิโกะนะ นอนเรียวกังที่เป็นโรงแรมต้องไม่ต่ำกว่าคืนหนึ่งห้องหนึ่งนะสองคนหมื่นกว่าบาทแน่นอน แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราไปเที่ยวที่ไหนกันต่อตามกันมาให้ได้นะครับ วันนี้อาจจะเจอฝนไม่เจอฝนภาวนาอย่าให้มีนะ แล้วก็เราไปเที่ยวกันเต็มที่นะครับ วันนี้ let's go
อย่างไรก็ขอกำลังใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนลิงไมบอกกริ๊ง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 นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่มาจากช่อง billtogether จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดๆไป ขอบคุณครับ